สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ นาย Silver_Souree_Gaming วันนี้ผมจะมาแปลสกิลของเดลโลนตัวละครที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนี้นะครับ เป็นตัวละครประจำเดือนของเดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2566 ครับ แต่ก่อนหน้านั้นผมต้องขอขอบคุณจากทางเพจ Glasir Hall 7K Revolution Update ด้วยนะครับผมที่ได้ให้ข้อมูลนี้มาให้ผมในการทำคลิปนะครับ เรามาเริ่มจากการโจมตีปกติของเดลโลนก่อนนะครับผม การโจมตีปกติของเดลโลนนั้นจะเป็นการโจมตี 4 ครั้งนะครับ และแต่ละครั้งนั้นมีการโจมตีเป็นฮิต ครั้งที่ 1 ก็คือ 54% 56% และ 53% และ 89% ผลของการโจมตีก็คือชะงัก ชะงัก และชะงักครับ ผลของการใช้ทักษะนี้ก็คือต้านชะงักครับผม สร้างความเสียหายตายตัวเท่ากับ 10% ของพลังชีวิตปัจจุบันของศัตรู สร้างความเสียหายเพิ่มเติมสูงสุดถึง 30,000 หน่วยครับ เรามาต่อกันที่สกิล1นะครับผม สกิล1เป็นการโจมตี 2 ครั้ง ครั้งแรกสร้างความเสียหาย 98% ผลของการโจมตีทำให้กระเด็น ผลของการใช้ทักษะสกิลก็คือต้านชะงักกระเด็น ล้มและลอยขึ้นครับ มีโอกาส 100% ที่จะลบ buff โล่เทียมของศัตรูทันทีครับผม ครั้งที่ 2 ของสกิลนี้นะครับ สร้างความเสียหาย 140% ผลของการโจมตีทำให้ลอยขึ้น ผลของการใช้ทักษะกิลต้านชะงัก กระเด็น ล้มและลอยขึ้นครับ มีโอกาส 100% ที่จะลบ buff โล่เทียมของศัตรูทันทีนะครับผม และนี่คือภาพการใช้สกิล1ของเดลโลนทั้งหมดครับผม เอาล่ะครับ เราไปต่อกันที่สกิล2นะครับ การโจมตีของสกิล2นั้นจะเป็นการโจมตีแบบ2ครั้งเหมือนกัน การโจมตีครั้งที่ 1 คือสร้างความเสียหาย 75% ผลของการใช้ทักษะก็คือต้านชะงัก กระเด็น ล้ม และลอยขึ้นครับ มีโอกาส 100% ที่ศัตรูจะติดสถานะลดป้องกัน 5% ฮิตละ 2 stack นะครับ เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับผม การโจมตีครั้งที่ 2 ก็คือสร้างความเสียหายโจมตี 172% ผลของการใช้ทักษะก็คือต้านชะงัก กระเด็น ล้ม และลอยขึ้นครับ มีโอกาส 100% ที่ศัตรูจะติดสถานะลดป้องกัน 5% ฮิตละ 2 stack เป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับผม และนี่คือภาพแอนิเมชันการใช้สกิล 2 ของเดลโลนครับ เรามาต่อกันด้วยสกิลสุดท้ายคือสกิล 3 ของเดลโลนนะครับ สกิลนี้สร้างความเสียหาย 395% ผลของการโจมตีคือกระเด็น ผลของการใช้ทักษะนี้ก็คือต้านชะงัก กระเด็น ล้ม และลอยขึ้นครับ มีโอกาส 100% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้เป็นระยะเวลา 3 วินาทีครับผม เมื่อปลุกพลัง C6 นะครับ จากความเสียหาย 395% จะถูกเปลี่ยนเป็น 463% ผลของการโจมตีก็คือกระเด็นครับ ผลของการใช้ทักษะสกิลก็คือหลบหลีกและไม่โดน damage และมีโอกาส 100%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะล็อกขาเป็นระยะเวลา 3 วินาทีครับ และมีโอกาส 100%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้เป็นระยะเวลา 5 วินาทีครับผม เอาละครับผมเรามาต่อกันที่ Quick Time Revenge นะคะ ออกเสียงผิดหรือออกเสียงไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับผม การจะใช้ทักษะนี้ต้องใช้เมื่อศัตรูติดสถานะมืดหรือสถานะแสงนะครับ สร้างความเสียหายทั้งหมด 237%เมื่อใช้สกิลจะทำให้ศัตรูลอยขึ้น และมีโอกาส 100%ที่จะศัตรูจะติด debuff ลดป้องกัน 5% 2 stack เป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับผม ต่อมาจะเป็น Quick Time Elements ที่ 2 นะครับ เราจะได้สกิลนี้มาเมื่อปลุกพลังน้องเดลโลเรา C3 นะครับ จะใช้ได้เมื่อศัตรูติด debuff ลดป้องกันนะครับผม combo กับ Quick Time Element ที่ 1 นะครับ สร้างความเสียหายทั้งหมด 251%และเมื่อใช้สกิลจะทำให้ศัตรูกระเด็น มีโอกาส 100%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้เป็นระยะเวลา 3 วินาทีด้วยกันนะครับ ต่อไปเป็น Quick Time Element ที่ 3 นะครับ เราจะได้สกิลนี้มาเมื่อปลุกพลังเดลโลนเรา C5 ใช้ได้เมื่อกด Quick Time Element 1 ธาตุมืดนะครับ สร้างความเสียหายทั้งหมด 422%และเมื่อใช้สกิลจะทำให้ศัตรูกระเด็น และยังมีโอกาส 75%ที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะ stun เป็นระยะเวลา 1 วิด้วยครับผม และนี่คือสกิลทั้งหมดของเดลโลนนะครับ นี่คือการ dash ไปข้างหน้าของเดลโลนครับผม และนี่คือการ dash ถอยหลังของเดลโลน การ dash นี้คือจะช่วยในการหลบ damage ทุกรูปแบบที่ทำเข้าหาเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิลบอส การโจมตีปกติของบอส ลูกน้องหรือต่างๆ สกิลนี้จะเป็นการหลบทุกอย่างเลยครับผม ก่อนจากกันในคลิปนี้ผมขอฝากเพจ Glasir Hall 7K Revolution Update ให้ทุกคนไปกดติดตามด้วยนะครับ เพจนี้จะแนะนำแนวทางการเล่นเกม Seven Knights Revolution ทุกรูปแบบเลยนะครับผม ฝากทุกคนไปกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Thank you everyone who came to watch my clip.